เพจดังเผยชัดวาร์ปสาวโยงข่าวดัง สัมพันธ์รักร้าวหนิงจิน แต่งานนี้ก็ยังไม่ชี้ชัด ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดังที่หลายๆคนยังคงให้ความสนใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวกับกรณีที่มีคนตาดีไปเห็นสามีของหนิงปณิตาควงสาวที่สนามบิน จนทำเอาหลายๆเพจข่าวดังแห่เปิดวาร์ปแห่เปิดประวัติกันยกใหญ่ ล่าสุดเพจข่าวดังที่มีผู้ติดตามทาง อินสตาแกรม ตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เค อย่างเพจข่าวนิวออนไลน์ เผยหน้าชัดพร้อมแนะนำประวัติของเธอคนนี้ สาวโดนโยงข่าวดัง ซึ่งได้มีการลงรูปภาพของเธอลงบน อินสตาแกรม และข้อความบนรูปภาพบอกใครคือเธอ เธอคือใคร พร้อมแคปชั่นเล่าข่าวอีกว่า และเจอโยงดราม่าคู่รักคนดัง เมแกน เมธิกา เธอคือใคร กับข่าวรักร้าว ฉานบานบุรีที่กำลังเป็นงานใหญ่สำหรับขาเมาส์ทั้งหลายในขณะนี้ โดยทุกๆสายตาต่างจับจ้องว่าดราม่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จะจบลงด้วยดีหรือว่าสุดท้ายแล้วต้องเลิกลาหาบ้านใหม่ แยกย้ายกันจริงๆ ต้นเรื่องก็คือหนุ่มนักธุรกิจติดใจสาวคนล่าสุด แอบดอดพากันไปกินไกลถึงเมืองนอกเมืองนา ส่วนภรรยาก็มึนตึบน้ำตาตก แต่ก็รวบรวมความกล้านั่งเปลือยใจช้ำๆในรายการดัง เพื่อหวังจบสิ้นความสัมพันธ์ จนผัวเมียจะได้ไม่มาระเหี่ยใจกันอีกต่อไป ถึงแม้จะยังไม่มีการยืนยันว่ามือที่สามของงานนี้เป็นใครกันแน่ แต่ชาวเน็ตต่างนำภาพของเอ็มหรือเมแกน ขณะกำลังรอขึ้นเครื่องเดินทาง ไปคุยงานยังเกาะฮ่องกงกับจินจริน มาปล่อยทั่วอินเทอร์เน็ต เธอผู้นี้จึงถูกจับตามองเป็นพิเศษว่า แต่เธอคนนั้นเป็นใครเรามาทำความรู้จักกับเธอกันดีกว่า ชื่อเมธิกากมลลาศลานานนท์หรือเอ็ม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการตลาดบริษัท บี บี คลินิก ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเสริมความงาม เป็นเพื่อนสนิทของพี่น้องเออัญชรีหัสดีวิจิตร โยยศวดีหัสดีวิจิตร และเขมรุจิลาช่วยเกื้ออีกด้วย ของเอ็มเมธิกา ชื่อจริง เมธิกากมลาศนานนท์ ชื่อเล่นเอ็ม เมแกน ชื่อเล่นเมแกน เมธิกา การศึกษา Master Degree at Lincoln University Oakland ครอบครัวเคยแต่งงานกับพี่สนพูดโยธิน ไม่ทราบสถานะปัจจุบัน อาชีพนักธุรกิจผู้บริหาร บริษัท บี บี คลินิก กรรมการผู้บริหารบริษัทถิ่นไทยงาม ช่องทางติดตามของเอ็ม ซึ่งปัจจุบัน TikTok และ Instagram ได้ถูกตั้งค่าเป็นส่วนตัวแล้ว TikTok เมแกน เมธิกา Instagram เมแกน เมธิกา Facebook เมแกน เมธิกา พร้อมติดแฮชแท็ก New Online New Online เมแกน เมแกน เมธิกา หนิงจิน หนิงปณิตา เข็มรุจิลา ขอบคุณแหล่งข่าวจาก New Online นะคะ New Online เป็นเพจที่ให้ความบันเทิง คดีดัง ดราม่าร้อน และเรื่องแปลกของโลกขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ยังยืนยันอีกครั้งนะคะ ยังไม่มีการยืนยันว่าเธอคนนี้เป็นมือที่สามหรือไม่อย่างไรนั่นเองค่ะ